สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมมอลเล่คลิปนี้เราก็ยังคงมาติดตามเรื่องราวโมเมนต์ต่างๆ ของดาวตบต่างชาตินักตบทีมต่างๆ ที่เข้ามาที่ประเทศไทยแล้วเขาก็มีการไปท่องเที่ยวที่ต่างๆกันครับ หนึ่งในนั้นก็คือสาวๆดาวตบจากอิตาลีที่แน่นอนว่าเมื่อมาถึงประเทศไทยวันก่อนตั้งแต่วันแรกๆ เขาก็ไปท่องเที่ยวที่กรุงเทพกันหลากหลายที่เลยครับ แล้วล่าสุดสาวๆอิตาลีแทบจะเป็นนักท่องเที่ยวมาเมืองไทยแล้วจริงๆครับ ไปเที่ยวกันที่อยุธยาชวนกันไปถ่ายภาพต่างๆ สวยงามงดงามมากๆเลยครับ แล้วไปอยุธยาก็ได้เจอกับลิง สาวๆอิตาลีได้มีการหยอกล้อเล่นถ่ายภาพกับลิงด้วย นอกจากนี้ยังมีการซื้ออาหารไทยทานดูจากรูปได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นผัดไทยกุ้งสดก็มา หรือว่าจะเป็นน้ำลำไยสดเขาก็ได้มีการถ่ายภาพแล้วก็ลง IG Story ของตัวเอง น่ารักมากๆเลยครับสาวๆอิตาลี ถือว่าไทยของเราได้สาวๆนักตบจากต่างชาติโปรโมทไปในตัวเลยครับ สุดปังมากๆครับ สาวๆคงแฮปปี้มากกับการใช้ชีวิตในประเทศไทย